เคล็ดลับในการสะกดจิตคนในครอบครัวนะครับ หลายคนบอกว่าเนี่ยเราเบื่อจังเลยนะมีปัญหาครอบครัวคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับหรือบางทีมีความทุกข์แล้วแก้ไขปัญหาไม่ได้ผมอยากจะบอกว่าเทคนิคในการสะกดจิตเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากเลยหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยสะกดจิตคนทำได้เหรอได้นะครับจริงๆแล้วคุณต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนว่าข้อที่หนึ่งนะครับเทคนิคที่คุณต้องเข้าใจคือสมองคนเราเนี่ยมันถูกแทรกแซงได้ง่ายอย่างเช่นสมมุติถ้าคุณกำลังคุยอยู่นะครับเป็นเรื่องลบๆแล้วคุณอยากให้เรื่องที่คุยเนี่ยมันเป็นเรื่องบวกๆนะครับสิ่งที่ง่ายสุดคือคุณเปลี่ยนเรื่องคุยเลยแล้วคุณหัดค่อยๆเปลี่ยนเนียนๆอย่างเช่นผมมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งก็คือคนกำลังเครียดมากเลยช่วงโควิดกันนะครับพอเขากำลังคุยเรื่องโควิดผมไม่อยากฟังผมก็บอกว่าเอ้ยเย็นนี้ไปกินอาหารร้านไหนดีผมก็จะแทรกไปแบบเนียนๆนะครับคุณต้องฝึกนะครับวิธีการแทรกหรือไปสอดแทรกสมองหรือคลื่นสมองคนอื่นมันเป็นการสะกดจิตคนอย่างหนึ่งนะครับเป็นการสะกดจิตคือเขาสมมุติเขาโฟกัสอยู่เรื่องโควิดแล้วผมจะเบี่ยงไปเรื่องที่มีความสุขอย่างเช่นเรื่องการกินเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่ผมว่าคนไทยชอบอยู่แล้วนะถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะสามารถเบี่ยงนะครับคนหรือสะกดจิตคนหรือแทรกสมองคนได้ง่ายๆอันนี้เทคนิคแรกนะครับเป็นเทคนิคย่อยเทคนิคที่สองนะครับคือการที่คุณ over exciting นะครับก็คือคุณเป็นคนที่ตื่นเต้นแบบ over นิดนึงนะครับคุณจะสามารถคุมคนอื่นได้เวลาผมคุยเนี่ยถ้าเราคุยกันธรรมดาสมมติผมคุยเออเป็นยังไงบ้างนู่นนี่อ่ะคุณคุยด้วยอารมณ์แบบนี้นะคุณจะได้ไวบริชันระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณคุยเฮ้ยเป็นไงบ้างเพื่อนช่วงนี้เป็นไงพอคุณใส่ความตื่นเต้นเข้าไปคุณ over exciting สักนิดหนึ่งมันจะทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยเขาได้รับพลังบวกครับแล้วมันก็จะเป็นการสะกดจิตเขาให้เขาเป็นคนคิดบวกดังนั้นคนที่อยู่ในทีมงานผมผมมีทีมงานอยู่ประมาณเก้าคนไม่รวม ซี อี โอ ของผมนะครับไม่รวมหุ้นส่วนผมเนี่ยผมพบว่าเวลาเขามาอยู่ในออฟฟิศผมเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ดูมีความสุขมากเพราะว่าเราจะทำอะไรด้วยความตื่นเต้นไม่ว่าจะเป็นแอดมินผมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายแพ็คสินค้าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคลินิกความงามไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสตูดิโอไม่ว่าจะเป็นฝ่ายดีไซเนอร์นะครับทุกคนรู้สึกแบบมีความสุขหมดเพราะว่าเราปล่อยพลังบวกไปแบบนี้แล้วพอคนเราเนี่ยติดพลังบวกนะเวลาเขาเจอหน้าเราอันนี้คือเทคนิคที่สามนะพอเราทำบ่อยๆเขาเจอหน้าเราเขาจะปรับจูนให้เข้ากับตัวเราเพราะว่ามนุษย์เนี่ยแปลกมากเลยถ้าเขาอยู่กับคนคิดลบเขาก็จะคิดลบครับถ้าเขาอยู่กับเราที่เป็นคนคิดบวกเนี่ยเขาจะเป็นคนคิดบวกดังนั้นถ้าอยากทำให้ครอบครัวมีความสุขนะครับจงสะกดจิตเขานะครับด้วยพลังที่คุณมีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคแรกคือไปแทรกแล้วก็เปลี่ยนเรื่องเขาเลยนะครับไปเรื่องที่เขาอยากคุยคุยแล้วมีความสุขหรือสองคือคุณไป over exciting ต่อหน้าเขาบ่อยๆนะครับแล้วเขาจะรู้เลยว่าเวลาอยู่กับคุณเนี่ยเขาจะรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษนะหรือสามนะครับคุณพยายามนะครับพูดอะไรแต่สิ่งดีๆก็ได้ครับพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆเรื่องความฝันตลอดอย่าไปพูดอดีตครับอดีตคือสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับมันไปเรียบร้อยแล้วมันส่งผลต่อปัจจุบันแต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนอนาคตคุณต้องเริ่มจากปัจจุบันครับคุณ over exciting คุณคิดบวกคุณปล่อยพลังบวกๆนะครับคนรอบข้างคุณจะถูกสะกดจิตเองครับอยากสะกดจิตคนเป็นต้องฝึกนะครับ